แก่นแท้ของพระศาสนาก็คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ของจิตใจ นี่คือแก่นของศาสนา ศาสนาสอนให้เรารู้จักวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตของเราหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงและทางที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ก็คือ ศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนานี่ นี่คือแก่นของศาสนามีเท่านี้ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ไม่ได้อยู่ที่เจดีย์อยู่ที่วัดอยู่ที่อะไรทั้งนั้น สมัยพระพุทธเจ้าปฏิบัติไม่มีวัดไม่มีโบสถ์ไม่มีเจดีย์ พระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ที่ในป่า อยู่ตามโคนไม้แล้วก็ใช้จิตใจเป็นสนามรบเป็นที่ต่อสู้ เพราะความทุกข์อยู่ในจิตใจพยายามสร้างธรรมขึ้นมาเนี่ยสร้างศีลสร้างสมาธิสร้างปัญญาขึ้นมาจนในสามารถทำลายความทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ในใจจนหมดสิ้นไปได้